ก็มองว่าในครึ่งหลังของปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าในครึ่งหลังของปีเนี่ยตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะก็จะดีกว่าครึ่งแรกนะคะเรามองค่าเฉลี่ยเนี่ย จี ดี พี ในครึ่งหลังของปีจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับในครึ่งแรกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากความขัดแย้งนะคะสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่นะตอนนี้ก็ดูเงียบๆนะคะแต่ว่าถ้ากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นไปแรงๆอย่างเกินร้อยเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะกระทบนะคะทั้งเรื่องของเงินเฟ้อของเราก็จะสูงขึ้นนะคะแล้วก็จะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากขึ้นด้วยเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ import น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะคะ
อืม
อยากจะขอนำเสนอหุ้น top pick ของเรานะคะเก้าบริษัทนะ
ค่ะ ค่ะโพยหุ้นแม่ทิพย์มาแล้ว <laughs>
ค่ะก็ได้แก่ตัว เอ โอ ที นะคะ Advance บี
ค่ะ
บี แอล นะคะ บี ดี เอ็ม เอส ซี พี ออล ค่ะ Mint Plan B พี ที ที อี พี แล้วก็ สาม บี บี ไอ เอฟ ค่ะ
อืม
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะ คุณผู้ชมคะ หายกันไปนานเลย อาทิตย์นี้เธอกลับมาแล้วนะคะ คุณพรทิพย์ ทันตสุวรรณค่ะ หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ พี่ทิพย์คะ ถามถึงมุมมองหุ้นไทยของพี่ทิพย์ก่อนเลย หายไปนานก็เลยจะมาอัปเดตแล้วว่าพี่ทิพย์มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มองว่าในครึ่งหลังของปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็น่าจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าในครึ่งหลังของปีเนี่ยตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะก็จะดีกว่าครึ่งแรกนะคะเรามองค่าเฉลี่ยเนี่ย
อื ม
จี ดี พี ในครึ่งหลังของปีจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับในครึ่งแรกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะคะที่หลังจากที่งบประมาณผ่านแล้วก็น่าจะเห็นโครงการภาครัฐออกมานะคะรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวที่ดีต่อเนื่องด้วยนะคะถ้าดูจากในชาร์ตเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นประมาณการของแบงก์ชาตินะคะก็มองว่ารายได้จากการท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยจะเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็พอปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็จะโตได้อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เองเนี่ยในช่วงปลายปีนี้ก็จะมีนโยบาย Digital Wallet เข้ามาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้ตัว
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยมี upside นะคะประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ พี่ทิพย์คะ ทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงออกผลประกอบการและของแบงก์นี่ประกาศไปแล้วของบริษัทจดทะเบียนอื่นๆก็กำลังทยอยทยอยกันประกาศ ทีนี้พี่ทิพย์มองว่าน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าดู earning revision ratio นะคะก็คือเป็นจำนวนบริษัทที่ได้รับ การปรับประมาณการกำไรขึ้นนะคะหารด้วยบริษัทที่ถูกปรับประมาณการกำไรลดลงเนี่ยจะเห็นนะคะว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นั่นก็แปลว่าน้อยกว่าหนึ่งก็แปลว่ายังคงตลาดยังคงปรับลดประมาณการกำไรลดลงนะคะแต่ถ้าดูตารางทางขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าดูในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า
อืมค่ะ
earning revision ratio เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น สิบสาม basis point นะคะเทียบกับของหุ้นโลกเนี่ยปรับขึ้นเพียง หก basis point
อื ม
เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าไปไปในแนวทางที่มันเหมือนดูดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นค่ะ
ก็คือหลักๆเนี่ยมีการปรับประมาณการกำไรของกลุ่มพลังงานขึ้น
อา
ตามราคาน้ำมันที่ขึ้นนะคะ
อาค่ะ
ทีนี้กลุ่มแบงค์เนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ประกาศผลประกอบการออกมาก็กำไรดีกว่าคาดนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มองว่าในเรื่องของ
ค่ะ
downside ของประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็น่าจะค่อนข้าง limit แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราคงจะต้องติดตามดูผลประกอบการงบไตรมาสหนึ่งนะคะที่เดี๋ยวจะก็ค่อยๆทยอยประกาศออกมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาจนไปถึงกลางเดือนนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
อืม ค่ะ ทยอยมา กลางเดือนอืม ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ถามต่อถึง valuation หุ้นไทยแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง ปีที่แล้วเรามีคุยกันว่ามันแพง มันแพง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็หลังจากที่ปรับลดลงมานะคะตัวเซ็ตเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
valuation ดูค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ
อา
ดู forward พี อี เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดแปด เท่านะคะอันนี้ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่
ค่ะ
สิบห้า เท่าแล้วถ้าดู earnings yield gap นะคะก็คือดูความถูกแพงของหุ้นเทียบกับตัวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลประกอบการเนี่ยออกมาแล้วก็ได้รับการปรับประมาณการกำไรขึ้นตรงนี้ valuation ก็น่าจะได้รับการ re-rate ขึ้นไปเทรดที่พี
อืม
อี ที่สูงกว่านี้
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรามีมุมมองค่อนข้างบวกต่อครึ่งปีหลังของหุ้นไทยแล้วว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่เราต้องคอยจับตามองอะค่ะพี่ทิพย์
ค่ะก็เมื่อกี้พูดถึงปัจจัยบวกสามเรื่องใช่ไหมคะเรื่องตัว
ค่ะ
จี ดี พี growth นะคะเรื่องของประมาณการกำไรที่ดีขึ้นเรื่องของ
อา
valuation ที่ถูกแต่มันก็มีปัจจัยเสี่ยงนะคะต่อตลาดหุ้นไทยอันแรกเลยนะคะก็
อาใช่ ค่ะ
ถ้าหากความขัดแย้งนะคะสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่นะตอนนี้ก็ดูเงียบๆนะคะแต่ว่าถ้ากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นไปแรงๆอย่างเกินร้อยเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย
อืม อืม อ๋อค่ะ
ตรงนี้ก็จะกระทบนะคะทั้งเรื่องของเงินเฟ้อของเราก็จะสูงขึ้นนะคะแล้วก็จะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากขึ้นด้วยเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ import น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะคะ
อืม
ที่จะอ่อนค่านะคะมันค่าเงินบาทเองเนี่ยตอนนี้เทรนด์ก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าลงจากจากทั้งความเสี่ยงนะคะเรื่องเรื่องของราคาน้ำมันอันที่สองก็คือดอกเบี้ยของสหรัฐเองก็น่าจะคงค้างอยู่ในระดับสูงนานนะคะ
ค่ะ อา อืม
แล้วก็พอช่วงปลายปีนี้ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดบาทอ่อนค่าไปเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
flow ของฝรั่งที่เราคาดว่านักลงทุนต่างชาติที่จะกลับมาซื้อหุ้นไทยตรงนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
อา
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอันที่สองนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่สามก็คือว่าถ้าหากในครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจไม่ได้ฟื้นตัวดีอย่างที่คาด ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องประมาณการกำไรปรับลดลงต่อเนื่อง
อืมๆ
ตรงนี้มันก็จะเป็นปัจจัยลบต่อหุ้นไทยค่ะ
อื ม ค่ะ ทีนี้หุ้นกลุ่มไหนบ้างคะพี่ทิพย์ที่ว่าดูแล้วตอนนี้จะน่าสนใจ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าภายใต้สมมุติฐานน่ะนะคะว่าเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางไม่ได้ลุกลามบานปลายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของตัวค่าเงินบาทอยู่ในแนวโน้มที่อ่อนค่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์เนี่ยเราก็ยังชอบหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่เรียนในตอนต้นนะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มเรื่องของสนามบินนะคะ
ค่ะ
เรื่องของตัวโรงแรมนะคะรวมไปถึงโรงพยาบาลด้วย
อืม
แล้วก็ตัวค้าปลีกด้วย ค้าปลีกเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากเรื่องของตัวนโยบาย
ค่ะ
Digital Wallet นะคะ
อืม
รวมถึงกลุ่มส่งออกอาหารด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้รับประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอนำเสนอหุ้น
ค่ะ อืม
top pick ของเรานะคะเก้าบริษัทนะ
ค่ะ ค่ะโพยหุ้นแม่ทิพย์มาแล้ว <laughs>
ค่ะก็ได้แก่ตัว เอ โอ ที นะคะ Advance บี
ค่ะ
บี แอล นะคะ บี ดี เอ็ม เอส ซี พี โอ ค่ะ Mint Plan B พี ที ที อี พี แล้วก็ สาม บี บี ไอ เอฟ ค่ะ
อืม โอเค ทีนี้เนี่ย เอ่อ ถามต่อเลยว่าผลตอบแทนหุ้นที่เราแนะนำมาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ทิพย์
ค่ะ ก็จากคำแนะนำของเรานะคะสำหรับหุ้นที่เป็น Core Holding นะคะ อันนี้นับตั้งแต่ตอนที่เราออก เอ่อ Research Paper Year Ahead นะคะ เมื่อตอนปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ค่ะ
ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ดีกว่าตลาดโดยรวมอยู่
อืม
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ โพยหุ้นแม่ทิพย์กลับมาแล้วเนี่ย ที่จะดูหุ้นตามที่พี่ทิพย์บอกนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย หรือว่าจะซื้อจะขายช่วงนี้ช่วงที่งบไตรมาสหนึ่งออกมานะคะ ก็ลองดูได้ผ่านทาง เค เค พี Mobile App นะคะ ขอแนะนำให้ลองเทรดหุ้นผ่านทาง เค เค พี Mobile App ที่มีฟีเจอร์หลากหลาย ให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะคะ มีทั้งหุ้นมีทั้งกองทุนให้ซื้อให้ขายได้สะดวกเลย อาทิตย์นี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
รับบทวิเคราะห์เจาะลึกหุ้นไทยสุด Exclusive เพียงดาวน์โหลดและลงทุนผ่านแอป เค เค พี Mobile ลงทุนกันได้เลยนะคะเริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile